ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ชะตาบิ๊กตู่ 2 ธันวาคม 2563 นี้ ปมอยู่บ้านพักทหารหลังเกษียณ ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ปมเรื่องอยู่บ้านพักในค่ายทหารหลังเกษียณ ในวันที่ 2 ธันวาคม 2563 นี้ หลังบิ๊กตู่ประยุทธ์จันทร์โอชาโดนตรวจสอบว่าอยู่บ้านในค่ายทหาร ศาลรัฐธรรมนูญนัดแถลงวินิจฉัยด้วยวาจา กรณีฝ่ายค้านร้องตรวจสอบกรณีบิ๊กตู่อยู่บ้านพักทหารหลังเกษียณ ในวันที่ 2 ธันวาคม 2563 จากกรณีศาลรัฐธรรมนูญได้มีการรับคำร้องตามที่ฝ่ายค้านลงนามยื่นหนังสือให้นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรทำการตรวจสอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในประเด็นบ้านพักทหารหลังจากเกษียณอายุราชการแล้วนั้น ล่าสุด วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญได้เผยแพร่เอกสารการประชุม ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญจะมีการพิจารณาคำร้องของประธานสภาผู้แทนราษฎร วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 5 และมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 5 ประกอบมาตรา 186 วรรค 1 และมาตรา 184 วรรค 1 วงเล็บ 3 หรือไม่ วงเล็บ เรื่องพิจารณาที่ 8/2563 ผลการพิจารณาศาลอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยแล้วเห็นว่าคดีมีข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้จึงยุติการไต่สวนและกำหนดนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติและอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในวันพุธที่ 2 ธันวาคม 2563 เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ข่าวสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญประชุมปรึกษาพิจารณาคดีที่สำคัญและเป็นที่สนใจดังนี้ ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 5 และมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 5 ประกอบมาตรา 186 วรรค 1 และมาตรา 184 วรรค 1 วงเล็บ 3 หรือไม่ เรื่องพิจารณาที่ 8/2563 ผลการพิจารณา ศาลอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยแล้ว เห็นว่าคดีมีข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้ จึงยุติการไต่สวน และกำหนดนัดแถลงด้วยวาจา ปรึกษาหารือ และลงมติ และอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟัง ในวันพุธที่ 2 ธันวาคม 2563 เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ห้องพิจารณาคดีชั้น 3 ศาลรัฐธรรมนูญ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 อาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ แหล่งข่าวระบุ